เจอลูกสาวมันนั่งเล่นอยู่นะ แสดงว่าพ่อมันน่าจะไปไม่ไกลหรอกถ้าไปไกลไม่น่าจะไว้ลูกสาวไว้คนเดียวนะครับ เฮ้ย ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง ไม่ต้องร้องเหมือนน้องจะร้องว่ะ เหมือนลูกสาวจะชอบนะครับ ฝันไม่ดีกลายเป็นฝันดีเชยทุกคน ลูกสาวยังสบายอยู่นะ นี่ให้น้องหลงเนี่ยเป่าให้ดูนะครับ โอ้พ่อเป่าลูกโป่งเก่งๆ
ไม่ก็
อีเลย หลงไม่ถามชื่อแม่ดิสิกว่ามูดอีกอ่ะไม่ร้อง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  ไม่ร้องไม่ร้องอ่ะ ไม่ถามไม่ถามไม่ถามแม่ไม่ถามแม่ ก็สวัสดีด้วยนะครับผมก็สวัสดี พี่ พี เอฟ ซี ลุงป้านาอากันทุกๆคนเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister frank อีกครั้งนะทุกคนใครที่ดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในการถ่ายทำคลิปต่อๆไปนะทุกคนครับ วันนี้เนี่ยเป็นวันที่แบบ ประหลาดใจมากสำหรับผมนะ แบบจริงๆตอนนี้เป็นเวลาสามโมงเนี่ยจะครึ่งแล้วทุกคนเห็นปะเดี๋ยวผมให้ดูนาฬิกานะเห็นปะ สามโมงจะครึ่งอยู่แล้ว เพราะว่าผมนอนเมื่อคืนเนี่ยผมฝันนะผมฝันแปลกๆว่าผมฝันว่า ลูกของมนุษย์ป่าเนี่ยที่ผมเคยมารอบที่แล้วเนี่ยที่ผมเคยเอาผลไม้มาให้แล้วก็มันเซอร์ไพรส์ผมด้วยลูกสาวนะครับ ผมนอนฝันเมื่อคืนว่าลูกมันเนี่ยหรือว่าลูกของมนุษย์ป่าคนนี้ ผมขออภัยที่พูดคำว่ามันนะ เหมือนว่าจะไม่สบายนะผมฝันไม่ดีนะทุกคนผมก็เลยแบบเอ๊ะเอะใจ จะไปดีไม่ไปดีวะเพราะว่ามันอยู่ไกลมากๆทำไปทำมาคิดไปคิดมาเนี่ย ผมมาดีกว่าผมเดินทางมาตั้งแต่สิบเอ็ดโมงนะครับ ผมเพิ่งมาถึงเมื่อประมาณบ่ายสองหน่อยๆผมก็ได้พักผ่อนได้ไปหาซื้อแบบขนมขนมอะไรเนี่ยเยอะมากๆเลยนะเพื่อที่จะเอามาฝากมนุษย์ป่ากับลูกสาวนะทุกคน วันนี้ผมก็เลยซื้อขนมมาถุงใหญ่แล้วก็พวกน้ำพวกของเล่นนิดๆหน่อยๆนะทุกคนตามที่กำลังผมมีนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยผมไม่ได้มาคนเดียวนะผมก็พาน้องหลงเนี่ยมาด้วยนะครับ
มาเลก็ดี
ก็วันนี้เนี่ยพวกเราเดินทางมาคืนนี้เนี่ยถ้าผมถ่ายคลิปนี้เสร็จอ่ะ ผมก็น่าจะถ่ายคลิปนี้เสร็จประมาณสี่โมงครึ่งนะผมก็อาจจะต้องเดินทางกลับบ้านเลยกลับบ้านก็น่าจะถึงประมาณทุ่มกว่าๆนะครับมันก็ไม่ค่อยดึกสักเท่าไหร่นะเพราะว่ามันไม่ได้เป็นทางในป่าหรือว่าทางอันตรายทั้งนั้นวันนี้เนี่ยผมจะกลับมาเยี่ยมอีกครั้งเนื่องจากว่า ผมเนี่ยฝันไม่ดีฝันว่าลูกมนุษย์ป่าเนี่ยไม่สบายนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะลองไปดูว่า เหมือนฝันที่ผมฝันไว้หรือเปล่าหรือว่าความฝันที่ ไม่สบายเนี่ยอาจจะสบายหรือว่าล่าเริงเราก็ไม่รู้นะเดี๋ยวตอนนี้ผมขออนุญาต ไปหามนุษย์ป่ากับลูกสาวก่อนนะทุกคนว่าจะอยู่ป่ะนะครับเดี๋ยวไปกันเลยดีกว่าไป นี่ตอนนี้ก็เวลาสามโมงครึ่งพอดีเลยนะครับ เปิดคลิปสองนาทีทุกคน บรรยากาศรอบๆเนี่ยช่วงเนี้ย แห้งแล้งมากๆเลยนะครับพี่ๆทุกคน ผมบอกไว้ก่อนเพราะว่าช่วงนี้มันมีหลายเรื่องหลายราวมากทางไม่ใช่แค่เฉพาะราชบุรีนะ ทางเพชรบุรีเช่นกันทุกคนก็น่าแล้งเหมือนกันนะช่วงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เรา ช่วงนี้มันจะเกิดแบบความร้อนความไรแล้วก็อีกอย่างเนี่ยโรคโรคไข้หวัดเนี่ยเยอะมากๆยังไงก็ฝากดูแล ตัวเองกันด้วยนะทุกคน ก็วันนี้เนี่ยผมก็เลยฝันไม่ดีก็เลยจะต้องเดินทางมาหามนุษย์ป่าอีกครั้งนะว่าลูกสาวเนี่ยยังอยู่อีกหรือเปล่าหรือว่าลูกสาวเนี่ยไม่สบายหรือว่าเจ็บป่วยหรือเปล่านะฮะ ทางมาแต่ละทีก็ลำบากนะแล้วก็เดินทางมาไกลด้วย ไม่เป็นไรนะทุกคนในเมื่อผมฝันไม่ดีผมก็ต้องมาให้ถึงนะครับ แล้วก็วันนี้ เป็นวันที่โชคดีนะที่ผมได้มาอีกครั้งหนึ่ง ถึงมันจะไกลก็ไม่เป็นไรนะทุกคน ขอแค่แบบได้มาเจอ ลูกสาวมนุษย์ป่าอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่เราจะไม่ถามเกี่ยวกับ เรื่องแม่น้องอีกนะ น้องหลงแต่มีวิธีที่สอดดึงเนี่ยหมอ
อืมอืมสวัสดี
ทุกคนครับ ทำไม ผมฝันไม่ดีทีไรน้ำมันเริ่มแปลกแล้วทุกคนดูสีดิ สีน้ำเนี่ยแปลกๆมากมันเริ่มขุ่นแล้วนะ ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไร
นะดู
ไปไปรีบไปดูดีกว่า ผมเริ่มชักจะเป็นห่วง มากขึ้นมากขึ้นแล้วนะครับ น้ำนี่ขุ่นมากทุกคนเห็นปะ มนุษย์ป่ากับลูกสาวเขาเนี่ยไม่สามารถดื่มน้ำนี้ได้ ผมก็นึกว่าน้ำเนี่ยมันจะใสนะ ผมก็เลยต้องขออภัยจริงๆนะทุกคน ผมไม่ได้ซื้อน้ำมาด้วยนะครับ
เว้ยที่อีก
ซื้อแค่น้ำส้มมานะทุกคนผมซื้อน้ำส้มมานะครับน้ำเปล่าเนี่ยที่จะเอาไว้ใช้ดื่มเนี่ยผมไม่ได้ซื้อเลยอ่ะ โอ้ ดูบรรยากาศรอบๆเนี่ยจากที่สวยๆเขียวขจีเนี่ยตอนนี้มันเริ่มแห้งแล้งแล้วนะ เอาอย่างนี้ดีกว่าทุกคนเดี๋ยวผมจะรีบเดินรีบเร่งดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าผมเดินไปด้วยถ่ายธรรมชาติให้พี่ๆดูด้วยเนี่ยเดี๋ยวมันจะถึงช้านะทุกคนไม่รู้ว่าตอนนี้ลูกคนป่าเนี่ย จะเป็นยังไงนะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปตรงที่สถานที่แล้วเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เอาแล้วครับทุกคนครับเดินตอนนี้เดินมาหอบเลย ตอนนี้เราก็มาถึง สถานที่กันแล้วนะครับแต่น้ำเนี่ยมันขุ่นมากไม่เหมือนเดิมเลยวะ ลงเร็วๆเร็วๆกัน น้ำมันขุ่นมากว่ะ โหทุกคนดูน้ำดิ มันไม่เหมือนเดิมเลยอะ ทำไมสีมันขุ่นแบบนี้วะ เฮ้ยเฮ้ยนะนะ
เออนี่นี่นี่
ทุกคน เจอลูกสาวมันนี่วะ เออลูกสาวยังโอเคนะ
อยู่ที่ดิ
เออฝันที่ผมฝันเนี่ยโอเคทุกคนดี ฝันร้ายให้เป็นดีจริงนะครับ เจอลูกสาวเจอลูกสาว วันนี้ถือขนมมาถุงเบ้อเร่อเลยนะครับ อืมแต่ไม่เจอพ่อมันไปไหนวะ ทุกคนดูน้ำดิ มันไม่เหมือนที่เราเนี่ย มาเจอกันครั้งก่อนๆนะ มันเกิดอะไรขึ้นวะ ดูดิ เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าวะหลง นี่ทุกคนดูน้ำดิ ขุ่นเลยอ่ะ ไม่ มันไม่สวยเหมือนที่ ผมมารอบที่แล้วเลยนะครับดูดิขุ่นไปหมดเลยอ่ะ น้ำขุ่นมาก เอาไปดู แต่ว่าตอนเนี้ย เจอลูกสาวอย่างเดียวนะครับ
ป้ามากูเนาะ พี่เอากู
เหมือนลูกสาวมันจะเล่นเหรอ หนู พ่อไปไหน
ป้าหมอป้า
ลูกสาวมันเล่นดิ
เอากูกะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูพ่อไปไหนวะเดี๋ยวดูก่อน ทำไมทิ้งลูกไว้อยู่คนเดียววะเนี่ย
นี่คือตาโอเฮียกูกะ
หรือว่าไปหาผลไม้ในป่าหรือเปล่าวะ เจอลูกสาวมันนั่งเล่นอยู่นะ แสดงว่าพ่อมันน่าจะไปไม่ไกลหรอกถ้าไปไกลไม่น่าจะไว้ลูกสาวไว้คนเดียวนะครับ เฮ้ย ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง ไม่ต้องร้องเหมือนน้องจะร้องว่ะ เออ ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
อ๋อนี่นี่นี่ป้า
เฮ้ยพ่อมันมาพ่อมันมาแล้ว
ไป
เฮ้ยพ่อมันมา ลูกมันร้อง
เวลาเวลาตุนบ้าก็
พวกเราเองพวกเราเองพวกเราเอง
อ๋อ ตุนบ้า
มันทิ้งไม้นะ มันจำได้มันจำได้
เออ อันนี้ให้เอากู เฮ้ยเอากู นี่กูจะตั้งให้ดิ
วันนี้มาดีวันนี้มาดี
ว่าอีกูจะตั้งให้ดิ
นี่มีของเล่นด้วยนะมีขนมด้วย เต็มไปหมดเลยซื้อกี่ขี้กี่ชุดเนี่ย กี่ขี้ชุดเนี่ย เนี่ยเอาขนมมาให้ไป อ่ะเอาของเล่นไปให้โทรศัพท์ของเล่นนะกี่ขี้ชุดกระเป๋านี่ กูชื่อขี้
เออมัน
นี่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 เดี๋ยวทำให้ดูน้องหลงเรียนมาน่าจะกว่าปะ อ่ากดได้กดได้ อู้เนี่ยจะกว่าปะ ตอนนึงคือชื่อเออสาคือปะ
อืม นี่แม่นี่ คือพ่อ
คู่หมอคู่พ่อหมอ ไปไปไปเหมือนลูกจะชอบ คน
เฮ้ยเอาสิป่ะเอาสิป่ะ
กินไม่ได้เออลูกโป่งเอ้ยมันเป่าเป็นนี่ว่ะ
เออนี่แหละเออนี่
ถูกถูกถูก
อืมอืม
อืมอืมเป่าเป่าเป่า เหมือนลูกสาวจะชอบนะครับ ฝันไม่ดีกลายเป็นฝันดีเชยทุกคน ลูกสาวยังสบายอยู่นะ นี่ให้น้องหลงเนี่ยเป่าให้ดูนะครับ โอ้พ่อเป่าลูกโป่งเก่ง
ไม่ก็
ๆชอบไหม
ไม่ใช่สาวอ่ะ
ระวังแตกนะ อ้าวอ้าวอ้าว
เอาเนี่ยเอาเนี่ย
เป่าให้ดูเลยน้องหลง ดูที่คู่พ่อหมอ
วิธีมั้งวิธี วิธีดูกันนี่ อ่าที่ผู้พ่อกะทิ
ลูกสาวจะชอบนะทุกคน แล้วก็ลูกสาวเนี่ยเหมือนแบบจะไม่ค่อยกลัวพวกเราแล้วนะครับ เพราะว่าพวกเราเนี่ยมาดีนะไม่มีพิษภัยแล้วก็เอาขนมมาฝากด้วยนะครับ แล้วก็มีของเล่น โทรศัพท์นะดู แสดงว่าลูก ลูกยังใช้ไม่เป็นนะเออน้องหลงไปหยิบแล้วก็กดให้ดูดิ นั่นน่ะหยิบแล้วก็กดให้ดูนี่มันจะมีเสียง ใช่จะมีเสียง นั่นมีเสียงเห็นไหม
ไอ้ที่ที่นะเข้าบ้านนะ
เหมือนแบบไม่เคยเห็นนะครับ อยู่ที่สาคือบ่
ก็คือไอ้ก็คือ อย่าคือกระจิกน้อยอย่าคือกระจิก อ่ะเอาไอ้เดี๋ยว
เขาขอนะเขาขอเพื่อที่ว่าจะเป่าให้ลูกเขานะ
เนี่ยโอ้ก็เลย
ประเทศได้คือเทือกสาคือเดคือเห็นลูกกล้วยบ้าน่ะ
อะไรไม่รู้
เหมือนลูกสาวจะชอบ
อู้อู้
นี่นี่นี่
อู้เออนี่แหละ เอาเอามือ
ถือว่าฝันที่ผมฝันร้ายนี่มันไม่ใช่เรื่องจริงนะทุกคน
เหลือ
คือลูกสาวตัวน้อยเนี่ยยังอยู่นะครับ
อู้อู้ เออก็เลยนี่แหละ
น้องหลงสอนให้ ลูกสาวเขาเป่านะเนี่ย
เออนี่แหละ นี่นะ อ่า จำก็ได้
พ่อพ่อพ่อของยังติดใจอยู่เลยนะกับโทรศัพท์ กดไม่เป็นอีกกดไม่เป็นอีก
ก็เลย เอากูก็เอากูก็ เอาตะบุ เอาตะบุ อ่า
น้องหลงแกะขนมให้ดิ
เอากูก็
เฮียพัวดิ เดี๋ยวไปเทือกสาคือ
จิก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 
เหมือนจะชอบเหมือนจะชอบ
เอาพี่เอาพี่
เหมือนจะชอบนะ แต่ก็ยังอยากเล่นกับของเล่นอยู่ ดู
อ๋อเบียร์จ้ะ
น่าจะอร่อย เปิดไม่เป็นเปิดให้หน่อยน้องหลงเปิดแน่จ้าบอ
เลยวะ
เปิดแน่จ้าเดี๋ยวมือมือถือเด็กลิก อยากจะเป่าเอง
จิกจิก
อ่า
ไปดิ
น้องหลงอูเนี่ยเอออาจารย์ลูกโป่งพอดูว่าดอยเฮียพูดนี่เว้ยลูกเว้ย ดอยจื้อเนี่ยอาจารย์นี่ จะให้น้องหลงเนี่ยเป่าลูกโป่งนะ
กูเนาะ
ตอนนี้จะกว่าเออ ชอบนะ อาจจะชอบนะดูทุกคน
อ๋อนี่เหรอ เออ Ada pula akli.
เนี่ยเหมือนจะชอบนะชอบไหม มางั้นชอบอ่ะเดี๋ยวเล่นด้วย มา ขอขอขอโอเค เหมือนจะรู้เรื่องนะ เดี๋ยวผมจะเล่นกับน้องนะเอ้ย โอ้อ้าว น้องลงเกลาจ้าปะ เดี๋ยวผมจะให้น้องลงเล่นให้ดูนะครับเล่นกับน้องนะเหมือนน้องจะชอบมาก พ่อเขายังงงๆอยู่กับโทรศัพท์เลย
À, cho bí.
ดู ไปเล่นต่อนั้นเลยนะครับ เหมือนว่าจะติดใจหลายๆอย่าง อ่า
Mày đó.
อุ้งนี้ปะ
Ừ.
เนื้ออู้ก็มอ ว้าวลูกเบลเลอร์เลยนะครับ ฮะ ไม่รู้เหมือนกันอะไร น้ำ ไม่เข้าใจ เขาเขาจะสื่ออะไรก็ไม่รู้นะผมก็ฟัง ไม่ค่อยออกอะ อะไรวะน้องหลง เดินไปดูดิ เดี๋ยวขนมนี่เขาน่าจะกินนะเขาน่าจะวางไว้ตรงนี้เดี๋ยว ผมจะแขวนให้ดีกว่า
อ๋อไอ้ดอกที่ก็
อ๋ออยากกินน้ำมีแค่น้ำส้มมากินได้เปล่า
อ๋อ ada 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 adaที่ที่ที่ไปช่วยแบบมั้ง
อืมเหมือนว่าหิวน้ำแต่ว่ากินน้ำในนี้ไม่ได้มีแค่น้ำส้มเนี่ย เดี๋ยวแกะน้ำส้มให้กิน นี่กินได้ไหม กิน เปล่า
Ada ada ono kok ada kok.
กินไหม กินเปล่า ไม่กิน ไม่กินนะครับ อาจจะ เหมือนแบบว่า เขาจะหิวน้ำเปล่ามากกว่า นะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะทุกคนอย่างที่ผมเรียนไว้นะดูดิน้ำเนี่ยมันขุ่นแล้วก็มันไม่สามารถดื่มได้นะไม่รู้ว่าน้ำมันขุ่นเพราะอะไรนะครับมันเกิดจากสาเหตุอะไรผมก็ไม่ทราบนะ สงสารเหมือนกันนะ นี่ เดี๋ยวผมจะ ถ้าเป็นอย่างนี้ผมว่าผมจะต้องซื้อน้ำยามฉุกเฉินให้สักสองสามแพ็คนะครับเพื่อที่เอาไว้ดื่ม
วิปาออกว่า
อืมนี่ให้นี่ให้เก็บไว้กิน
ไปนะพ่อวะ วิก็เว จิกนอจิกจิก
ของเล่นนี่ผมว่าต่อไปผมจะซื้อมาให้เยอะกว่านี้นะครับ ของเล่น ซื้อมาให้เยอะกว่านี้นะ
ไม่พูดว่าเออไม่พูด
อ่า บีบไม่ได้เดี๋ยวแตก บอกปัว
เฮ้ยเลยจ้ะ
เหมือนลูกสาวจะเล่นไม่เป็นนะ ได้แค่โยนนะ
มาก็เลยมาก็เลย เออก็เลย
อ่าใช่ ยังนะก็ยังติดใจโทรศัพท์อยู่ เพราะมันมีเสียงนะทุกคน แปลกๆนะ พ่อมันก็นั่งเป่าอะไรก็ไม่รู้นะ
อ๋ออ๋อสิบะอ๋อสิบะ
ตอนนี้ก็ น่าจะได้เวลาของผมแล้วทุกคนเพราะว่าจะสี่โมงครึ่งแล้วนะครับตอนนี้ ผมอาจจะต้องเดินทางกลับแล้วนะครับ ถึงบ้านก็น่าจะประมาณทุ่มกว่า ผมดีใจนะครับที่ผมมาแล้วผมยังเจอนะ ยังปลอดภัยยังโอเคอยู่นะครับ ยังไม่เจ็บไม่ป่วยไม่อะไรทั้งนั้นนะ นี่อันนี้ขนมเนี่ยก็ฝากไว้ให้นะ แต่ว่าเราเนี่ยยังไม่รู้แหล่งที่อยู่ที่อาศัยของมันจริงๆนะ ผมว่ากลางวันเนี่ยร้อนนะครับ เขาน่าจะพาลูกเขาเนี่ยมาเล่นมาอาศัยอยู่บริเวณใต้ต้นไม้ต้นใหญ่เนี่ยนะเพราะว่ามันร่มรื่นเย็นดีนะครับถ้ากลางคืนผมว่าน่าจะ นอนบนภูเขาหรือว่าที่ที่ ดีกว่านี้นะครับผมว่านะเพราะว่าน่าจะนอนตรงนี้ไม่ได้หรอกเพราะว่ากลางคืนน่าจะมีพวกยุงหรือว่าสัตว์อันตรายเนี่ยอาจจะลงมากินน้ำก็ได้นะ ทุกคนน้องหลงไปถามถึงแม่นะน้องหลง อากิเล หลงไม่ถามชื่อแม่ดิสิกว่ามูดอีกอ่ะไม่ร้อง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  ไม่ร้องไม่ร้องอ่ะ ไม่ถามไม่ถามไม่ถามแม่ไม่ถามแม่ น้องหลงมากี่ทีก็เราก็จะถามถึงแม่เขานะครับพอเวลาถามถึงแม่เขาก็จะ เขาจะให้หลงไปเก็บ หลงถามถึงแม่เขาทีไรเขาจะร้องไห้เลย เราก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไรแล้วก็ ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะผมเพิ่งมาเจอนะ
เนาะ
ยังจะเป่า
อ๋อเดี๋ยว
ก็ทุกคนนะวันนี้เนี่ย จากที่ผมฝันไม่ดีก็กลายเป็นโอเคฝันไม่ดีจะเป็นดีนะทุกคน เหมือนจะชอบนะ เหมือนลูกสาวจะชอบลูกโป่งแล้วก็จะชอบเพลงนะครับ หลงบาบากี้รอ
คุณจะกี่วะ
ดูหน้าหน้าตาเศร้าเลยบอกว่าจะกลับบ้านแล้วอ่ะ อืมจะกลับแล้วเพราะว่าเดี๋ยวดึก เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะมาอีก นะ ทุกคนครับถ้ายังไงผมว่าผมจะต้องไม่เอาเก็บไว้กินเลยผมจะต้องลา พี่ พี เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับ
กี่วะ
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสข้างหน้าผมจะเอาขนม
กี่ละ กี่ละ
เอาเสื้อผงเสื้อผ้ามาให้อีกนะเพื่อก่อนนึกซิบ้างจากกี่ชื่อเบิร์ดหรือเพ่วะ ไปลง ไป
เยอะ
เหมือนว่าจะมาส่งเราหรือเปล่า ลงไป ถ้าผมมีโอกาสผมจะมาอีกเรื่อยๆนะทุกคน แต่ว่าน้ำเนี่ยดื่มไม่ได้นะ คืนเนี้ย คืนเนี้ยผมไม่รู้ว่าเขาเนี่ยจะดื่มน้ำที่ไหนแต่ผมเนี่ยผมคิดไว้ว่าเขาก็น่าจะมีน้ำสามรองนะถ้าไม่มีน้ำสามรองก็ยังพอประทังชีวิตได้กับน้ำส้มที่ผมซื้อมานะทุกคน ทานไว้ก่อนนะผมเชื่อว่าพรุ่งนี้เนี่ยน้ำมันจะต้องกลับมาใสกว่าเดิมนะครับ ผมเองก็ช่วยได้เท่าที่ผมช่วยนะทุกคนเพราะว่า เพราะว่ามันไกลจริงๆทุกคนดู เหมือนจะมานั่งส่งเรานะ บ๊ายบายนะตอนนี้
那个几了哇？
กลับแล้วนะเดี๋ยวเจอกันใหม่รอบหน้า เดี๋ยวมาเยี่ยมอีกนะ ต่างคนก็ต่างมีชีวิตนะทุกคน เราช่วยได้ก็ช่วยได้เท่าที่เราช่วยไหวนะครับ อีกอย่างก็เราก็มาไกลเหมือนกัน เหมือนจะขึ้นต้นไม้ป่ะลงกี้หรอ ทุกคนครับถ้ายังไงผมขออนุญาตกลับบ้านก่อนนะเพราะว่า มันต้องกลับไกลจริงๆนะทุกคน ถ้าผมมีโอกาสรอบหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเองนะ ขอแค่ลูกยังสบายพ่อเขาก็ยังสบายอยู่กันมีความสุขผมก็ดีใจด้วยนะครับที่ผมมาเยี่ยมเนี่ยผมก็มีความสุขนะผมหวังว่า พี่ พี เอฟ ซี ทุกๆคนก็ น่าจะมีความสุขไปกับผมนะทุกคน ก็ถ้ายังไงก็ คลิปนี้น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับถ้ายังไงใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ดูทุกคนลูกตัวน้อยเขายังมายืนมองอยู่เลย นี่ไปแล้วไปทุกคน วันนี้น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ต้องขอ พูดคำว่าสวัสดี พี่ พี เอฟ ซี ทุกๆคนเลยนะครับบายลงกี้ละไปทุกคน